มันก็ต้องเกิดจากไอ้ประสบการณ์ตรงเนี่ยนะ ประสบการณ์ตรง อย่างหลวงตา เขาเห็นขณะที่กินก๋วยเตี๋ยว จะสังเกตไหมคือตอนนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจจะฝึกจิตแต่ความจริงก็คือเป็นนักฝึกจิตมาตลอด แต่ตอนเห็นเนี่ยมันเกิดจากการไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจคือเขาจะกินก๋วยเตี๋ยว มาเลยเห็นว่าอ้าว ไอ้ที่เขาพยายามรู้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 มาตลอดเนี่ยมันดับไป พอไอ้ตอนที่เอื้อมมือไปตักเครื่องมาใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ลืมที่จะรู้จิต อ้าวแล้วมันกลับมา พอพอตักเครื่องใส่ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็มันก็จะ พอตั้งท่าพอจะกินก๋วยเตี๋ยวก็เริ่มจะดูจิตใหม่เอาเลยรู้ว่าไอ้ผู้รู้นี่มันเกิดดับเนี่ยพอเห็นผู้รู้เกิดดับต่อไปทุกอย่างในจิตเนี่ยมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองหมดเลยมันต้องเริ่มต้นเห็นไอ้ไอ้ผู้รู้เกิดดับสักทีก่อน ตอนนี้ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะ เกิดจากการตั้งใจจงใจเจตนาพยายามไม่ได้มันจะไม่มีทางเลย คือแต่มันจะต้องเป็นผู้ที่มีความเพียรมาอย่างนี้เนี่ย เพียรแล้วรู้ในในเส้นทางอย่างนี้มาแต่มันยังไม่เห็นได้หรอก เพราะว่าที่ยิ่งพยายามพยายามไม่เห็นมันก็ไม่เห็นเพราะว่าไอ้ตัวพยายามเนี่ยมันคือความจริงมันก็คือ เราเริ่มต้นไปดูจิตแล้วพยายามแล้วแต่เราไม่เห็น ไม่เห็นไอ้ความตอนที่เริ่มต้นไปพยายามจะดูจิตเนี่ย มันคือเริ่มต้นไปแล้ว คือไม่รู้ตอนที่มันเริ่มต้นแต่มันเริ่มต้นไปแล้วไงเลยไม่เห็นว่าไอ้เริ่มต้น จะพยายามไม่เห็นว่าผู้รู้เกิดดับจะพยายามทำไงเราจะเห็นผู้รู้เกิดดับ ไอ้ตอนที่เราพยายามจะไงจะเห็นผู้รู้เกิดดับทำไงจะพยายามไม่เห็นผู้รู้เกิดดับไอ้ตอนนั้นเนี่ย มันเป็นผู้รู้ที่จะพยายามไปไปหาผู้รู้เกิดดับคือมันเริ่มต้นมาแล้ว เราไม่เห็นมันตอนเริ่มต้นแต่เราจะเอาตัวเราเนี่ยไปพยายามเห็นผู้รู้เกิดดับ เข้าใจไหม ตอนนี้วิธีอ่ะ เวลาหลวงตาเห็นเนี่ย หลวงตาที่เห็นตรงเนี้ย ชัดครั้งแรกเนี่ยก็เป็นอย่างคล้ายๆของเขานี่แน่ แต่หลวงตาเห็นเนี่ยขณะที่จะจะนั่งส้วม ยังไม่ทันนั่งนะ พอพอจะนั่ง ตอนนั้นเนี่ย เราเป็นนักปฏิบัติธรรมนะพยายามเป็นนักฝึกจิตนักปฏิบัติธรรมนักดูจิตแล้วก็ วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ภายในจิตตลอดเวลาแทบจะไม่มีเวลาเวลาหยุดพักเลย พอ อีตอนที่มัน มันปวดท้องมากๆแล้วมันจะจะนั่งส้วมมันก็เลยตอนนั้นเนี่ยมันไม่วิเคราะห์วิเคราะห์อะไรแล้วมันจะรีบไปเข้าห้องน้ำจะรีบไปไปนั่งส้วม มัน อยู่ๆเนี่ย ไอ้ที่มัน มันวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ที่จะพยายามไปดูจิตเนี่ย มันหายไป มันหายไปขณะจิตหนึ่ง มันเหมือนแบบ มันหายไปเลยเอ้า แล้วมันก็ตกตะลึงไปเลย ทุกทีเนี่ย มันเคยแต่วิ่งไล่ วิ่งไล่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 อะไรสักอย่างหนึ่งในจิต มันเคยแต่วิ่งไล่ดูไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยไล่วางไล่ทำความเข้าใจไล่ดูไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยไล่วางไล่ทำความเข้าใจมาตอนแทบ แทบจะ ไม่รู้กี่สิบปี แล้วอยู่ๆตอนที่มัน หลุดเนี่ย มันหลุดโดยไม่ตั้งใจ หลุดจากการไล่ดูไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยไล่วางที่เราทำมาตลอดชีวิตเนี่ย มันหลุดไปเลย หลุดไปแต่หลุดไปขณะจิตเดียวนั่นแหละ มันเหมือน ภายในเนี่ยมัน มันมัน มันบอกไม่ถูกเลยอ่ะ มันเหมือนอะไรมันหลุดออกมาจากใจก็ไม่ทราบ สิ่งที่ทุกข์มายาวนานสิ่งที่แบกมาสิ่งที่ วิตกกังวลมามีเรื่องมากหลายมาในใจยาวนานเนี่ยมันหลุดไปหมดเลย แล้ว หลังจากนั้นก็ทุกกิริยาการในจิตเนี่ยมันเลยเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีคนไปดูมันนะ ไม่มีคนไปดูมันอีก ไม่มีคนไปดูมัน มันก็จะเหมือนในของหนูนี่เลยของของซันเนี่ย ไม่มีคนไปดูมันแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ย มันเหมือนกับเป็นความคุ้นชินกับการฝึกจิต แม้แต่จะเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ย วันหลังๆก็ยัง หลงไปแบบเดิมอีก หลงไปพยายามดูจิตเช็คจิตตรวจสอบจิตวิเคราะห์อีกเหมือนเดิมอีกแต่มันไม่ยาวแล้วไงเพราะว่ามันเคยเห็นซะแล้วว่า ไอ้พวกอันนี้มันคือความหลง แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราเข้าใจผิดว่าเราเป็นนักฝึกจิต เป็นผู้โอ้โหมี สติ สัมโพชฌงค์ธรรมวิยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์โอ้โหมีความเพียรเป็นเลิศมากเลยไม่ว่าเราทำอะไรแล้วก็ฝึกจิตฝึกจิตฝึกจิตตลอดเวลาเรานึกว่าอันนี้เราเป็นนักฝึกจิต ยอดเยี่ยมเลย แต่เรารู้ซะแล้วว่าไอ้กรณีอย่างเงี้ยมันคือหลง หลงเพราะมันหลุดไปแล้วไง มันเคยหลุดไปแล้วเนี่ย อ้าวพอมันไปหลงอีกอ่ะ มันก็รู้ว่าไอ้นี่กรณีหลงมันไม่ใช่ถูกเมื่อก่อนนะเข้าใจว่ามันถูก แต่เขาเนี่ยอ๋อมันไอเนี่ย มันหลงกรณีเช่นนี้หลงพอมันรู้ว่าหลงมันก็ ขยับไปไม่กี่ทีล่ะหลงไปไม่กี่ทีมันก็ เห็นว่ามันเป็นสังขารเกิดเองดับเองก็เห็นอย่างเงี้ยมันก็จะ เชี่ยวชาญชำนาญขึ้นประสบการณ์ตรงแล้วมันก็ค่อยๆหลงน้อยลงหลงน้อยลงหลงน้อยลงแล้วทีนี้มันก็จะ ทดลองทำให้หลงก็ได้ เออไม่หลงก็ได้หลงก็คือเอาตัวเราเข้าไปร่วม ไม่หลงก็คือปล่อยให้มันฝึกจิตเองโดยไม่มีตัวเราเข้าไปร่วมแต่ถ้าหลงก็คือเอาตัวเราเข้าไปร่วมตอนนี้เราทำเองได้แล้วตอนนี้ทุกทีมันหลงไปไม่รู้ตัว เราอยากให้หลงก็เราก็เอาตัวเราไปร่วมฝึกจิต แต่เราพอไม่หลงเราก็ไม่มีตัวเราไปร่วมฝึกจิตปล่อยให้จิตเนี่ยมันมันฝึกจิตของมันเองมันเกิดเองดิ้นรนค้นหาเองฝึกจิตเองดูจิตเองมันเกิดเองดับเอง ไม่มีตัวเราไปร่วมเข้าใจไหมแต่มันเกิดจากการที่ไม่ตั้งใจแต่พอเรารู้เราค้นพบว่ามันเกิดโดยไม่ตั้งใจ ต่อไปเนี่ย มันก็จะไปตั้งใจทำไม่ได้แล้วตอนนี้
ก็หมายความว่าจริงๆแล้วธรรมชาติของจิตมันก็เกิดเองดับเองอยู่เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่เราไม่ ไม่เห็น แล้วพอเราจะฝึกจิต
ใช่ใช่ใช่เราเราไม่เห็นคือเราจะไปช่วยมันตลอด
เราก็จะพยายามเข้าไปทำเข้าไปเห็น อันนี้มันเป็นเพราะว่าอย่างอย่างหลวงตากับกับกับซันเนี่ยเป็นเพราะว่า มันทำมาแล้วมันเหนื่อยหรือเปล่ามันเป็นเพราะความเหนื่อยไหม ว่ามันเหนื่อยมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่ตอนที่มันเกิดอ่ะหมายถึงว่า คือมันมันมันทำถี่ซะจนเหมือนกับว่า เวลาไม่ได้ไม่ทำมันไม่มีเวลาที่ไม่ทำเลยอ่ะ แล้วเวลาที่มันไม่ได้ทำปุ๊บมันก็เลยเห็น ว่ามันเกิดดับเป็นอย่างนี้ไหมที่เท่าเท่าที่โยม สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากการที่ จริงจังมาตลอดทาง แล้วบวกกับความเหนื่อย
คือไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยมัน มันจะเป็นเหมือนแบบที่หลวงปู่ลีตานากโลพระแม่ครูอาจารย์ที่ท่านว่าที่ที่ที่บอกว่า ถ้ารู้อยู่ไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้ ถ้ารู้ ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด หลุดแล้วค่อยรู้
อ๋อถ้าก็ยังมีการกระทำอยู่ไม่หลุด
ไม่หลุด
ไม่อันอันนี้ที่โยมถามเนี่ย
หลุดแล้วค่อยรู้
ที่ที่โยมถามเนี่ยเพราะว่าโยมเอาไปเปรียบเทียบกับกับการปล่อยวาง แต่ก่อนนี้โยมไม่ปล่อยวาง พอไม่ปล่อยวางมันก็มีความเหนื่อยพอมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆก็แบบ พอละ แล้วก็วาง แล้วมันจะเกิดอีกตัวหนึ่งที่เราเห็นขึ้นมาไม่รู้ว่ามันจะเป็นโซนเดียวกันหรือเปล่า
ก็ก็ก็ น่าจะเป็นประเด็นเดียวกันคือ อะไรก็ได้ที่ว่ามันหลุดไปอ่ะ มันหลุดจากการที่
แต่จริงๆมันทำมาตลอดทาง
เอ่อที่ทำตลอดแล้วก็มันจะหลุดไปโดยลักษณะยังไงก็ได้แต่คือ แต่ขณะจิตที่หลุดเนี่ยมันจะต้องไม่ ไม่ได้มีการพยายามจะจะทำแล้วก็ไม่พยายามจะทำให้หลุด แล้วก็ไม่พยายามจะไปทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็ไม่พยายามที่จะทำให้หลุด มันเลยหลุดของมันเอง แต่ถ้าตั้งใจจะให้หลุดก็ไม่หลุด แต่พยายามจะไปทำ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 ให้มันหลุดมันก็ไม่หลุด เวลามันหลุดเนี่ยมันหลุดของมันเองมันหลุดของมันเองแต่ จะบอกว่า เราจะไปหาวิธีทำให้มันหลุดมันก็ไม่หลุดอีกไม่รู้จะทำยังไงตรงเนี้ยมันมันสอนไม่ได้ไงได้แต่ว่าเล่าประสบการณ์ กันให้ฟังว่า ถ้าเราจะไปทำให้มันหลุดมันก็ไม่หลุด
แต่ว่ามันมันก็ต้องมีความเพียรในการปฏิบัติธรรม
ใช่ใช่มีความเพียรมาก่อนมีความเพียรมีความเพียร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 ทำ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  อย่างเงี้ยเนี่ยเพียรไม่ไม่เลิกลา แล้วเวลามันหลุดเนี่ยมันหลุดของมันเอง แต่ถ้าเราจะไปแกล้งอย่างหลายคนพอฟังปุ๊บก็ไปแกล้งว่า แกล้งทำเป็นไม่ทำ ไอ้ที่แกล้งทำเป็นไม่ทำเนี่ย มันก็เท่ากับทำมันก็ต้องไปทำตลอดเวลาเพราะว่าพยายามทำแบบแกล้งทำเป็นไม่ทำ คือจะแกล้งทำเป็นไม่ทำเพื่อให้มันหลุด อันนี้มันไม่หลุดหรอกไม่มีทางหลุดมันไม่หลุดหรอกไม่หลุดจากกิริยาการไม่หลุดจากสังขารไม่หลุดจากการกระทำ มันจึงตรงตรงไอ้ที่มันหลุดเนี่ยมันสอนไม่ได้ไงได้แต่ อย่างหลวงปู่ลีท่านว่าเนี่ยแต่ว่าหลุดแล้วค่อยรู้ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาปฏิบัติธรรมไปเนี่ย <coughs> ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกมันจะหลุดไม่หลุด มันจะเห็นไม่เห็น แต่ว่าจริงๆว่าถ้ามันจะเห็นมันจะเห็นของมันเอง อย่างอย่างเอ่อ อย่างที่ที่บอกกับหลวงตาว่าขับรถมาเนี่ยถ้าปกติเนี่ยเราก็มีตัวล่อ ฟังโน้นฟังนี่ พอไม่มีตัวล่อปุ๊บเนี่ยถึงว่ามันจะเห็นมันก็เห็นเพราะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเห็น แล้วมันก็จะเห็นอันนี้ผุดขึ้นมาอันนั้นผุดขึ้นมา มันจะเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่าคะ
มันก็แบบเดียวกันในบางทีลักษณะไม่เหมือนกันในอย่างอย่างสมมติว่า บอกว่าแต่ดูจากประวัติของพระอรหันต์แต่ละองค์อย่างพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์อุปถากอะ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์ หลังจากตถาคตดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเธอไม่ต้องไปเสียใจไปหรอกว่าโอ้ยยังไม่บรรลุนิพพานพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเพราะว่าหลังจากตถาคตปรินิพพานแล้วเนี่ย เนี่ย ถ้าจำไม่ได้ว่าท่านระบุว่าน่าจะระบุว่าสามเดือน สามเดือน หลังจาก ตถาคตปรินิพพานแล้วเนี่ยสามเดือนเธอจะ บรรลุพระนิพพาน ตอนนี้โอ้โหรู้เวลานี่ รู้เวลา ก็เพียรเลย เพียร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 แล้วก็ ท่านพระ มหากัสสปะก็เป็นประธานในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกก็เริ่มเตรียมเลย เริ่มเตรียมทำสังคายนาพระไตรปิฎกโดยกำหนดว่า พระที่จะมาพระภิกษุที่จะมาร่วมทำสังคายนาพระไตรปิฎกต้องบรรลุอรหันต์หมดแล้ว ตอนนี้เลือกได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าต้องการห้าร้อยเลือกได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้ารูปแล้วจากที่ บรรลุอรหันต์แล้ว เหลือในสมัยพุทธเจ้าที่พุทธเจ้าได้ได้ได้พุทธน่าจะได้พุทธทำนายแล้วว่าเนี่ยได้เป็นพระอรหันต์หมดแล้ว พระเจ้ารับรองหมดแล้ว ก็เลือกได้สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็แต่องค์นี้ขาดไม่ได้คือพระอานนท์เพราะว่าเป็นพระอุปถาก รู้เรื่องที่พุทธเจ้าพูดอะไรหมดเลย ดังนั้นองค์เนี้ย จะมาร่วมสังคายนาได้ต้องบรรลุอรหันต์ เพราะว่าพระอานนท์เนี่ยรู้เรื่องพุทธเจ้าหมดก็เลยรอพระอานนท์แล้วนี้ก็เร่งกันใหญ่เลยพระในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนอื่นก็รู้ว่ารอพระอานนท์เนี่ย เร่งมากเลยพระอานนท์เร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเข้ารอ พระอานนท์เข้ารอเข้ารอยิ่งถึงวันท้ายๆนะ อานนท์ใกล้จะหมดเวลาแล้วเร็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 วเฮ้อ ลองคิดดูในใจของพระอานนท์จะเป็นยังไง พุทธเจ้าก็ บอกไว้แล้วว่าสามเดือนแล้วเขาจะมาอานนท์วันนี้แล้วอานนท์วันนี้แล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ว่าอานนท์น่ะเราว่าไม่ได้หลับได้นอนทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลยข้างในเนี่ยมันหมุนลิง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 หมุนจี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  หมดเวลา สามเดือน น่าจะรุ่งอรุณนะเพราะว่าทาง เอ่อทางของพระเนี่ยวันใหม่ก็ถือวันรุ่งอรุณก็ไม่ถือเที่ยงคืน น่าจะรุ่งอรุณ รุ่งอรุณแล้ว ไม่บรรลุพระนิพพาน พระอานนท์นอนเลย หมดแรง หมดแรง บุญจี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 มาสามเดือนเขาก็เร่งแต่พอ สามเดือนครบสามเดือน โอ้โหพระพุทธเจ้าตัดหนึ่งไม่มีสองไม่เคยไม่เคยมีผิดพลาด แต่ทำไมพระอานนท์ เราจึงไม่บรรลุพระนิพพานเล่าแค่นั้นแน่ พระอานนท์นอนเลย พอลูกก็รู้ไม่บรรลุหมดเวลานอนเลยหัวยังไม่ถึงหมอนเลยกลางอากาศบรรลุอรหันต์เลย มันหลุดเพราะไม่ได้ตั้งใจตอนตั้งใจมันไม่หลุด
มันใช่หลุดเพราะปล่อยวางไหมคะ
ก็คือปล่อยวางก็คือปล่อยวางการกระทำไง คำว่าปล่อยวางเนี่ยคือปล่อยวางการกระทำนะ วางการกระทำเพราะว่า มันวางไม่ได้เลยเพราะมันไม่ มันไม่นิพพานไงมันเลยวางไม่ได้ เนี่ยถ้าก็เลยวางการกระทำ แต่คืออันนี้มันวางจริงๆเลยไง ไม่ได้คิดว่าวางเพื่อจะไปเอานิพพานแต่โอ้โห สามเดือนหมดเวลาแล้วทำไมพระอานนท์จึง ไม่บรรลุพระนิพพานแล้ววางเลย วางการกระทำ หมดเลยหมดบอกว่าหมดเลยหมดสิ้นเลย เนี่ย แต่ละท่านเนี่ยบรรลุอรหันต์ขณะที่วางนะ แต่วางในลักษณะต่างๆกัน โดยที่ไม่ได้เจตนาจะวาง แล้วก็วางการกระทำไป มันหลุดไปเลย หลุด อย่างของ หลวงพ่อชาสุภัทโท หลวงพ่อชาพ่อแม่ครูอาจารย์รู้จักเนาะได้ยินชื่อหลวงพ่อชาสุภัทโทเนาะเออ ท่านบอกว่าตอนนั้นท่าน ท่านก็เพียรมาเต็มที่เลยเพียรโอ้ยหลวงพ่อชาได้เพียรอย่างหนัก เพียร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 มากเลย ตอนนั้นท่านจะนอน ท่านนอนท่านจะนอนแล้วก็เอาหมอนมาจะนอนเอ๊ะหรือจะนั่งดีอะไรทำนองเนี้ยนั่งนั่งจะนั่งจะนอน กึ่งนั่งกึ่งนอน จะพักเนี่ย แล้วอยู่ๆมันก็วุบ ไป มันเหมือนกับ ดูดอะไรเข้าไปในสักอย่างไม่รู้ ท่านบอกว่ามันดูดวุบเข้าไปแล้วก็ คือตอนนั้นไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยมันวุบเข้าไปเลยแล้วก็มันระเบิด เหมือนกับว่าระเบิดท่านเนี่ยกระเด็นออกมาเลยแต่กายมันหายไป พอระเบิดออกมาแล้วกายมันหายไปหมดเลยแล้วก็วุบไปอีกทีก็ระเบิดอีกทีจิตมันหายไป แล้วก็มันพอวุบออกมาปุ๊บก็มันเข้าไปวุบอีกทีอ่ะ ระเบิดตูมเดียวตัวเนี้ยผู้รู้หายไปเลย กายและจิตและผู้รู้หายเรียบหายเรียบไปหมดเลย ก็บรรลุอรหันต์ในขณะจิตนั้น โดยไม่ได้ตั้งใจ อย่างอย่างคุณแม่จันดีเหมือนกัน ที่เป็นน้องสาวหลวงตามหาบัวที่ท่านเล่าให้หลวงตามหาบัวฟัง ขณะนั้นนะท่านไม่ได้ คิดจะฝึกจิตแล้วเพราะว่าท่านเพียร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  ขณะนั้นก็ท่านก็นั่งอยู่ เลยก็อ่ะ อ่ะก็ จะเออรู้สึกว่าอะไรนะจะจะยกขาจับจับขาตัวเองมาให้ให้นั่งให้ยกขึ้นมาเป็น เอามานั่งนั่งไอ้ซ้อนกันน่ะจะจับขามาซ้อนขณะนั้นน่ะ ขณะที่ไปจับขาตัวเองมาเพื่อจะให้ให้ขาตัวเองนั่งนั่งนั่งซ้อนกันขัดสมาธิซ้อนกันน่ะขณะนี้แหละก้มไปเอาเอาขาตัวเองมาซ้อนกันขณะนั้นไม่ได้ฝึกจิตแล้ว เสี้ยววินาทีเดียวที่ขณะนั้นน่ะหลุดจากการฝึกจิต ท่านบอกว่าเหมือนมือยักษ์เหมือนเหมือนลมพายุกระชากเหมือนมือยักษ์กระชากไอ้ ต้นขนุน ต้นใหญ่ข้างกุฏิท่านขาดกระเด็นเลย เหมือนกับโลกธาตุมันพลิกคว่ำแล้วท่านก็ระเบิดขึ้นไปเลยบึ้ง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 ขึ้นไปเลยบึ้งแล้วก็ลอยไปแล้วบึ้งอีกทีบึ้งเข้าไปเนี่ย บึ้งบึ้งบึ้งสาม จบบรรลุนิพพานไปเลย มันเกิดขึ้นขณะที่ท่านไม่ไม่ทันระวังตัว ไม่ทันตั้งใจ
สรุปแล้วก็ต้องเพียร
เพียรไม่ใช่ว่านอนให้รอนอนรอให้มันเกิด ไม่ใช่นอนรอให้มันเกิด ของท่านเพียรมายังอุกิตละท่านนะ
หมดคำถามแล้วค่ะ
ถ้าถ้าถ้าเพียรหนักนะอย่างหลวงพระอาจารย์สิงห์ทองหลวงปู่สิงห์ทองเนี่ย ท่าน หลวงปู่สิงห์ทองที่อยู่วัดหลวงปู่ล่า
ค่ะ
หลวงปู่ล่าที่มีเนี่ยหลวงปู่สิงห์ทอง แล้วก็ ไม่รู้ท่านพูดเล่นพูดจริงนะ <laughs> คือหลวงปู่จันทาเทศโอ้โหลำบากมากเพียรเลยนะ เออหลวงปู่สิงห์ทองโอ้ผมไม่ลำบากผมไม่ลำบากท่านหรอก ผมเนี่ย ฟังเขาพูดพูดมานะ ฟังว่านิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เล่าองค์นั้นนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ผมกลับมาผมก็เลยนอนกระดิกขาเล่นๆอยู่ๆว่า กิเลสวิ่งเข้าป่าหมดเลย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ยังไม่ได้ตั้งใจเลยยังไม่ได้อยากจะนิพพานกิเลสมันวิ่งหนีไปหมดแล้ว แล้วก็หลวงตามหาบัวก็เลยไปถาม แล้วก็เล่า แล้วก็แล้วก็บอกว่ามีมีท่านสิงห์ทองนี่เนี่ยที่ นิพพานไปไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้ตัวแต่ท่าน ดูจะบอกท่านท่านเพียรอุกฤษมากเลยเดินจะเป็นร่องหมดเลย แต่เวลาตอน ท่านนิพพานเนี่ย ท่านนอนกระดิกขาเลยเนี่ยอยู่ๆมันก็หลุดไปเองเอออย่าไปอย่าไปนอนเอาแต่นอนกระดิกขานะ คือมัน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 เหมือนกันมันก็จะเป็นแบบเดียวกับที่หลวงปู่ลีตานากโลท่านว่า ถ้ารู้อยู่ไม่หลุดพยายามจะรู้ให้หลุดไม่หลุด เวลาหลุดแล้วรู้เอง หลุดแล้วค่อยรู้ ตอนนั้นนะครูบานัทเนี่ย ไปที่อินเดีย ไปซื้อสร้อย ไปที่อินเดียหลวงตาเนี่ยไปกับหลวงปู่ลี ก็ไปซื้อสร้อย สร้อยที่มีที่ของแขกเขาขายขายสร้อยเป็นพวงพวงอ่ะแล้วก็มีเหรียญ มีเหรียญพระพุทธรูปเขาก็อยากจะ เพราะว่าหลวงปู่ลีท่านไปแต่ละที่ท่านก็จะสวดนานนะก็อยากให้ให้หลวงปู่ลีไว้สวด แล้วจะได้มาฝากเพื่อนๆที่เมืองไทย ก็ ให้หลวงปู่แล้วก็มันในรถก็ให้หลวงปู่ลีอธิษฐานด้วย เสร็จแล้วก็คืนให้ คืนในนัดไปนะ แล้วก็ ก็ไปที่ที่นู่นที่เนี่ย แต่หลวงปู่ลีเนี่ยเก็บเหรียญที่หลุดไว้เหรียญหนึ่งมันหลุดจากสร้อย หลุดไว้แล้วหลวงปู่ลีท่านเก็บไว้เหรียญหนึ่ง พอได้จังหวะหลวงปู่ลีก็ขึ้นรถปุ๊บหลวงปู่ลีก็ ส่งเหรียญเนี้ยให้หลวงตา เหรียญพระพุทธรูปเนี่ยให้หลวงตา หลวงตาบอกอ้าว มันหลุดเมื่อไหร่เนี่ย คือเหรียญเนี่ยมันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่ หลวงปู่ลีบอกว่า รู้อยู่ไม่หลุด หลุดแล้วค่อยรู้ เอาหลังมือเล็บหลังมือเนี่ยดีดหลวงตาเพี้ย แล้วก็ เออตอนที่ถามน่ะถามว่าหลวงปู่เหรียญนี่มันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้เลย มันมันหลุดตั้งแต่เมื่อไหร่นะผมไม่รู้เลย ตอนเอาหลังมือ ฟาดหลวงตาเลยเพี้ย รู้อยู่ ถ้ารู้อยู่ไม่หลุด หลุดแล้วค่อยรู้ นั่นแหละ คือ อันนี้เลย ทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้แน่ แต่ก็ต้องเพียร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 แต่ที่จะเพียรที่จะให้มันมันจะหลุดตอนที่เพียรจะเอาอะไรเป็นอะไรจะทำอะไรเป็นอะไรไม่มีไม่มี
อย่างนั้นเวลาเพียรเนี่ยหลวงตามันต้องไม่มีเป้า
ไม่มี
ต้องไม่มีหมาย ใช่ไหมคะ เพราะถ้ามันมีหมายไว้ข้างหน้าเนี่ย มันเพียรไปด้วยด้วยมีหมาย มันเหมือนทำงานเนี่ย มันไม่ได้หมายจะให้เสร็จ แต่มันก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
แต่ทุกคนเนี่ยที่เพียรอุกฤษอ่ะ ก็คืออยากนิพพาน ที่เพียรอุกฤษนะ อยากนิพพานทุกคนถ้าถ้าไม่อยากนิพพานเดี๋ยวนี้อยากนิพพานทันทีทันใดปัจจุบันนี้ ก็ไม่มีใครใครเพียรนะคือที่เพียรอุกฤษกันแทบเป็นแทบตายกันเพราะว่าอยากจะนิพพานเดี๋ยวนี้อยากนิพพานเนี้ย มันต้องอย่างนี้นะคือ มันมีนิพพานไว้ในใจ พอ มันเพียรเพียรเพียรพอหลุดกันแล้วเนี่ย นิพพานเลย หลุดไม่ถึงว่า มันมันหลุดจากความเพียร หลุดจากเพียงขนาดจิตเดียวขนาดจิตเดียวก็ ก็หลุดเลย แล้วเนี่ยถ้าเราพูดเรายกตัวอย่างของพระอรหันตสาวกแล้วเนี่ย แม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะนี่พุทธเจ้าเลยพุทธเจ้าตรัสเอง พุทธเจ้าตรัสเล่าเองเลย เนี่ย พระองค์เนี่ยเพียรอย่างอุกฤษเลยไม่มีใครเพียรเท่ากับพระองค์อีกแล้ว พุทธเจ้านี่เพียรอย่างอุกฤษมากเลย เพียรอย่างอุกฤษโอ้โหแบบว่า เพียรเพื่อจะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า เพียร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 จนโอ้โหสลบสลายนะ เพียรจนสลบสลายตั้งหลายครั้ง เพียรเนี่ย แต่ตอนที่ตรัสรู้เนี่ยขณะจิตนะขณะจิตที่ตรัสรู้คือปล่อยขณะจิตที่ตรัสรู้เนี่ยคือ ขณะจิตนั้นน่ะ วางเลย วาง วางคือ มันหมดแล้ว เพียรถึงขนาดเนี้ยจนไม่มีไม่มีทางไปไม่มีทางมายิ่งกว่านี้อีกแล้ว คือ เพียรถึงขนาดอดอาหาร ก็ จนอดจนถึงที่สุดแล้ว ถึงที่สุดไม่มันไม่ไปยังไงเราจะสลบสลายจนมันอดน้ำอีก กั้นลมหายใจอีกจนสลบสลายมันยิ่งกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วมันเหมือนถึงที่สุดแล้วไม่มีไม่มีทางไปไม่มีทางมาแล้วขนาดเพียรภายในจิตก็เพียรจนทำฌานได้ถึงฌานที่แปดนะ แล้วทำทุกอย่างทั้งฌานก็ทำนั่งสมาธิก็ทำแล้วนั่ง อธิษฐานว่าถ้าเลือดเนื้อจะเหือดแห้ง จะไม่ยอมลุก จากใต้ต้นโพนี้เด็ดขาดเนี่ยเพียรขนาดนั้นน่ะ แล้วก็โอ้ยสลบสลายเพียรสลบสลายแล้วสลบสลายอีก ที่สุดนี้เพียรอย่างอุกิจเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์อานนท์ ด้วยบารมีตถาคตเนี่ยถึงสี่อสงไขยบารมีสร้างเป็นพระพุทธเจ้ามามหาศาลนั่นแหละ และในปัจจุบันก็เพียรไม่หยุดเนี่ยเพียรเพียรเพียรตอนทำความเพียรอุกิจมาก เพียรหกปีเต็มที่ออกมาบวชเนี่ยทำความเพียรอย่างอุกฤษ ไม่ตรัสรู้ แต่ขณะจิตที่ยอม ยอม ที่จะไปเอานิพพานคือจะเอาแต่ความสุขไม่ให้มีทุกข์ ยอมคืนสุขให้แก่ทุกข์ ยอม ขณะจิตที่ยอมแค่นั้นเนี่ยนิพพานเลย แต่ตอนจะไปเอาอะไม่นิพพาน แต่ตอนยอมจริงๆที่จะคืน คืนสุขให้แก่ทุกข์ไป นิพพานเลย ที่ตอนจะเอาอะไม่นิพพาน แต่ยอมที่ คืนยอมที่จะวางนิพพาน นี่ก็แม้แต่พระพุทธเจ้าเอง คือนิพพานตอนวาง ขณะจิตที่วาง แต่ก็ต้องเอามาก่อนทุกคน <laughs> เจ้านิพพาน แต่ขณะจิตที่จะนิพพานวาง
ก็ต้องต้องมีหมายไว้ก่อน ไม่ไม่ไม่มีอะไรถามแล้วค่ะหลวงตา